ที่ดินแปลงใหญ่ใกล้ถนนมิตรภาพแค่ 1.5 กิโลเมตร อยู่หลังโรงเรียนนานาชาติเวสลี่ อยู่ห่างจากโรงพยาบาลเทพรัตน์เพียงไม่กี่นาทีค่ะ ทำเลแบบนี้หาไม่ง่ายนะคะ เหมาะสุดๆสำหรับนักลงทุนที่ต้องการที่ดินในตัวเมือง จะทำจัดสรรทำโครงการบ้านพัก 20 ไร่ ราคานี้ไร่ละ 2,200,000 บาท ใครมองเห็นอนาคต แปลงนี้มองข้ามไม่ได้นะคะ ที่ตั้งของแปลงที่ดินจะอยู่หลังโรงเรียนนานาชาติเวสลีย์ตำบลโคกกรวด อำเภอเมืองนครราชสีมานะคะ ก็จะอยู่ใกล้ตลาดต้นไม้โคกกรวด โรงพยาบาลเทพรัตน์ แปลงที่ดินของเราก็จะเข้าซอยข้างโรงเรียนนานาชาติเวสลีย์เข้าไป 400 เมตรค่ะ เป็นทางสาธารณะถนนดินกว้างประมาณ 6 เมตรค่ะ ตรงนี้ก็คือหน้าแปลงที่เราจะขายนะคะ ขอบเขตของที่ดินนะคะ ก็จะเริ่มจากเสาปูนตรงนี้นะคะ ที่อยู่ข้างกับแปลงมันนะคะ แล้วก็ขอบเขตนะคะ ก็จะเป็นไปตามแนวต้นไม้นะคะ รอบๆตรงนี้เลยนะคะสำหรับทางเข้ามานะคะ ก็จะเข้าซอยข้างโรงเรียนนานาชาติเวสลีย์มาเป็นระยะทาง 400 เมตร มาจากทางนี้นะคะ ถนนเนี่ยจะเป็นถนนดินอยู่นะคะ แล้วก็ไม่มีไฟฟ้าประปานะคะ แต่ว่าด้วยตำแหน่งที่ตั้งตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็พัฒนาต่อไม่ยากค่ะ เอกสารเป็นโฉนดคุดแดงเนื้อที่ 20 ไร่ 2 งาน 61 ตารางวา ปัจจุบันเป็นพื้นที่ว่างเปล่า อยู่ในเขตผังเมืองสีชมพูสำหรับใช้เป็นพื้นที่อยู่อาศัยนะคะ อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล 207 เมตรค่ะ ราคาขายแปลงนี้นะคะ ก็จะขายที่ไร่ละ 2,200,000 บาทค่ะสำหรับนักลงทุนที่สนใจทำเลในเมืองนครราชสีมา เพื่อพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัย รองรับการเติบโตของเมืองโคราชในอนาคต ก็ลองเข้ามาดูแปลงนี้ก่อนได้นะคะ สถานที่ใกล้เคียงจุดที่น่าสนใจของแปลงนี้นะคะ ก็อย่างเช่น ใกล้โรงพยาบาลเทพรัตน์ 1.5 กิโลเมตร ใกล้โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านครราชสีมา 1.5 กิโลเมตร ใกล้โรงเรียนนานาชาติเวสลีย์ 400 เมตร ใกล้ตลาดเซฟวัน 10 กิโลเมตร ใกล้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี 4 กิโลเมตร และใกล้จุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์ 16 กิโลเมตรค่ะ ถ้าใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ติดต่อโอได้ที่ 0837356591 หรือ Line @madameoh @madameoh อย่าลืมมีแอดทางด้านหน้านะคะ และอีกช่องทางหนึ่งค่ะ Facebook Messenger มาดามโอที่ดินสวยค่ะ หากต้องการให้โอรีวิวที่ดินแปลงไหนด้วยคลิปวิดีโอสวยๆนะคะ ก็ติดต่อได้ 3 ช่องทางนี้เลย ฝากติดตามช่องมาดามโอขายที่ดินสวยราคาถูกด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆที่ดินสวยๆราคาถูกๆได้ก่อนใครสำหรับวันนี้นะคะ โอคงต้องลาไปก่อนค่ะ เอาไว้พบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆแบบนี้ในคลิปหน้าค่ะ